ทางด้านนักปั่นของไทยนะคะก็คว้าชัยชนะปิดท้ายในการแข่งขันจักรยานนานาชาติทัวร์ออฟไทยแลนด์ค่ะ การแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติทัวร์ออฟไทยแลนด์ 2023 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในประเภททีมชาย stage ที่ 6 ซึ่งเป็น stage สุดท้ายนะคะ ใช้เส้นทางจากหน้าศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจังหวัดจันทบุรีค่ะไปเข้าเส้นชัยที่หน้าสนามกีฬากลางจังหวัดระยองระยะทาง 167.30 กิโลเมตรขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันเลยนะคะแล้วก็เร่ง sprint เข้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ในช่วง 500 เมตรสุดท้าย โดยซาเล่มูฮัมหมัดซาลีฟนักปั่นมาเลเซียเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกค่ะตามมาด้วยสิบโทสราวุฒิสิริรณชัยนักปั่นทีมไทยแลนด์คอนติเนนตัลเข้ามาเป็นอันดับที่ 2 แล้วก็เรมอนเคเดอร์นักปั่นเนเธอร์แลนด์เข้ามาที่ 3 แต่ว่าซาเล่มูฮัมหมัดซารีฟถูกประท้วงนะคะว่าปั่นโดยไม่รักษาเส้นทางแล้วยังไปเบียดเรมอนเคเดอร์จนกระทั่งเสียจังหวะในช่วง 50 เมตรสุดท้ายด้วยทำให้ถูกปรับลดอันดับไปอยู่อันดับสุดท้ายค่ะส่งผลให้สราวุธขยับขึ้นมาคว้าแชมป์ใน stage ที่ 6 ไปครองนะคะ ในขณะที่สิบตรีธนาคารชยาสมบัตินักปั่นทีม Thailand Continental กวาดคนเดียว 5 รางวัลนะคะประกอบด้วยรางวัลเจ้าความเร็วประจำ stage 2 จุดรางวัลเจ้าภูเขาประจำ stage 2 จุดและนักกีฬาบูยอดเยี่ยมประจำ stage ด้วยส่วนรางวัลชนะเลิศผู้นำเวลารวมก็เป็นของบัตไซคานเทชยาบ้าค่ะนักปั่นมองโกเลีย สำหรับรายการต่อไปจะเป็นการแข่งขันจักรยานทางไกลสตรีนานาชาติ Women's Tour of Thailand 2023 แข่งขันในวันที่ 8-10 เมษายนนะคะใช้เส้นทางภายในจังหวัดระยองระยะทาง 241.20 กิโลเมตรค่ะ